Hello yo what's up กับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel เรากลับกันมาอีกแล้วนะผมทุกคนสำหรับคอนเทนต์เปเพสร้างตัว โดยวันนี้พี่เพื่อนจะพาน้องไปสร้างตัวที่เซิร์ฟเวียดนามนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า อี พี นี้เนี่ยมีของดีของ rare เพียบเลยครับแต่ก่อนที่เราจะไปเปเพชรกันเนี่ยแวะไปดูกิจกรรมเซิร์ฟไทยแป๊บ กิจกรรมที่หนึ่งนะผมเป็นกิจกรรม top up นะครับเพียงแค่เติมครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยก็จะรับไปเลยนะครับท่าทางกระโดดฟุบใบไม้ โดยกิจกรรมนี้มีแต่วันที่ สิบสอง มีนาถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมเท่านั้นนะครับ กิจกรรมที่สองนะผมเป็นกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนะครับเราก็ต้องทำการลุ้นเปอร์เซ็นต์นะครับผมใช่น้องพี่เพิ่มได้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของในร้านก็จะเยอะแยะมากมายนะครับผมน้องๆแต่ว่าทีเด็ดเลยก็คือเป็นชุด assassin ครับผมทุกคน เมื่อเราซื้อของครบตามจำนวนเพชรแล้วเนี่ยเราก็ทำการแลกซื้อชุด assassin ไปเลยทุกคน ชาโด ต้องบอกนะครับว่าชุดนี้เป็นชุด rare นะ โดยกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดเนี่ยมีตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ กิจกรรมสุดท้ายของทุกคนเชโด เป็นกิจกรรมปืน assassin นะครับผมโอ้โหจะเป็นปืน เอ ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ในตู้ก็จะมี Desert ด้วยนะครับอ๋อ บอกเลยว่าสองปืนนี้เนี่ยของ rare แน่นอนครับผมทุกคน งั้นเดี๋ยวเพื่อนก็จะทำการสุ่มเก็บไว้นะผมเพราะว่าของมัน rare แน่นอนจัดไปเลยน้องมีสีทองหรือเปล่า อุ้ยมีสีทองครับผมนี่ได้แล้วเหรอ เฮ้ยได้ Desert ครับผม ดวงดีจ้าสุ่มรอบแรกได้เลย ไปกันต่อเลยน้องมาสีทองมีไหม โอ้โหมีสีทองครับผมอือหือ เอ ดับเบิลยู ฟริงเอา กล่องศพหรือเปล่ามาไม้เมืองทอยนะครับผม ไปกันต่อเอ้ยได้อะไรอีก โอ้โห เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับผม โดยกิจกรรมปืน Free Fire X Assassin's Creed เนี่ยมีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเท่านั้นนะครับ ย้ำนะน้องๆปืนนี้เป็นปืน rare แน่นอน โอเคมาเอาทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เซิร์ฟเวียดนามสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยดู อี พี หนึ่งนะครับผมไปดูที่คลิปนี้ได้เลยพี่เพิ่งเคยมาสร้างตัวที่เซิร์ฟเวียดนามไว้แล้วนะครับ น้องๆดูที่เพชรครับผมโดย อี พี นี้เนี่ยพี่เพิ่งก็จะทำการมาเปย์ประมาณ ห้าพันแปดร้อย เพชรอะนะ ไป let's go เริ่มจากตู้ Lucky Royale ครับผมทุกคนใช่น้องมีหมัดใหม่ครับน้องๆเฮ้ย หมัด assassin ครับผมโคตรเท่เป็นใบมีดนะครับน้องๆดู อือหือหมัดนี้ต้องเข้าไทยแน่นอนครับผมแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ แล้วก็มีเป็นเอ้าม้านีมังกรครับผมทุกคนโอ้โหเท่จัดเลยนะม้าตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่เข้าไทยนะครับแต่คือรูปร่างมันแบบว่าเท่จัดอะอืม แต่จุดประสงค์ที่พี่มาเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยพี่มาเพราะสิ่งนี้ครับผมทุกคนนี่เลย น้องๆดูที่ด้านขวามือครับผมโอ้โหเป็นตู้แบบว่าตู้สุ่มชุดอะแล้วแบบมีหลายชุดมากเลยนะน้องๆดู หลักๆที่พี่จะมาเอาเนี่ยก็จะมีชุดหัวขาวของทุกคนชุดนี้ใช้กี่โทเค็นวะใช้เก้าสิบเก้าโทเค็นนะครับผมใช่แล้ว แล้วคือหนึ่งตู้มันมีหลายชุดมากนะ โอ้โหทำไมเซิร์ฟไทยไม่มีแบบนี้บ้างวะ น้องๆดูว่าผมตู้นี้ก็จะเป็นมีทั้งชุดแล้วก็มีอาวุธด้วยนะ คุ้มจัดอะพี่บอกเลย มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมทุกคนพี่เลยทำการสุ่มเอาชุดหัวขาวก่อนละกันไป เอาสัก อ่าสามสิบสี่สิบกล่องไป ไปเลยน้องของหัวขาวเลยได้ไหมโทเค็นครับผม โอ้โหสุดยอดไปเลยจ้าเออ ได้อะไรวะ เป็นทรงผมซามูไรครับผมเออใช้ได้ใช้ได้เฮ้ย มาอีกดอกปั้งเอาให้ อู้เป็นผ้าปิดปากครับผมเฮ้ยมาอีกดอกเวอร์จัด อือได้เป็นเสื้อซามูไร โอ้ my god ได้กี่โทเค็นละห้าสิบเจ็ดนะผม ไปอีกสามสิบกล่องเป็นยังไงไปเลยน้อง เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลย สวยมันต้องอย่างนั้นใจเอ๋ ได้รองเท้าครับผม แม่หัวขาวนี่ออกยากอยู่นะ แต่ก็โทเค็นครบแล้วก็แลกไปเลยนี่ ได้หัวแรมาแล้วครับผมหัวขาวสุดหล่อ อันต่อไปครับทุกคนพี่เพิ่มอยากได้เป็นชุด alligator นะครับเพราะว่าพี่เพิ่มอยากได้รองเท้านะ ต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยชุดนี้มันมาในรูปแบบของตู้ Evolution นะครับ แต่คือเซิร์ฟเวียดนามเล่นเอามาหมุนแบบว่ากล่องละยี่สิบห้าเพชรอ่ะเออ อ่าถ้าเราอยากได้ชุดจระเข้เนี่ยต้องใช้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโทเค็นครับผม ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ
Yes.
เพราะฉะนั้นเราก็ จะไปเลยน้องหกสิบกล่องไปเลยครับผมไปลุย ฮึบ โทเค็นรัวๆโทเค็นรัวๆมาเลยน้องโอ้โหทุกคน ได้แต่โทเค็นแต่ว่าตู้นี้เนี่ย ให้ตายเถอะขออีกสามสิบกล่องครับ สามสิบกล่องพอ อืมตู้นี้ได้แต่โทเค็นนะทุกคน แรกเลยครับผม ชุด alligator นี่รองเท้าสุดเท่พี่พูดก็ได้มาครอบครองแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาลองแต่งดูหน่อยครับทุกคนว่ามันเท่ขึ้นหรือยังนะครับหัวขาวนี่ก็ได้มาก็เท่แล้วนะ แต่เพิ่มรู้สึกว่าพี่เพิ่มยังไม่มีเสื้อเท่ๆเลยอ่ะกางเกงปีกนกครับผมใส่ไปก่อนนี่รองเท้าคุณพ่อ alligator เฟี้ยวจ้าด หน้ากากครับผมทุกคนไหนลองใส่หนวด อาร์ ยู โอ เค โอ้โหโคตรตึงน้องๆดู เฮ้ย แต่งแค่นี้ก็ตึงแล้วเหรอ แต่เพิ่มขัดใจกับเสื้อทุกคน รู้สึกว่าเสื้อเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรที่เท่เท่าไหร่นะครับ อี พี นี้ ให้ตายเถอะเพชรเหลือ สองพัน กว่าเพชรนะน้องๆไปตามล่าหาเสื้อต่อครับผมไป เฮ้ย หรือเราจะเอาหมัดไว้ดีวะทุกคนหมัด assassin พี่เพิ่มก็ยังไม่มีนะเนี่ย โอ้โหนี่มันของใหม่ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจัดไปเลยน้อง เอาเลยครับผมของเท่ของ rare แบบนี้ หมัด assassin นี่ rare แน่นอนน้องๆมาลุ้นกัน เฮ้ยอือหืออาหารหมา ขอของ rare หน่อย จี เอ็ม ใหญ่ผมหมดเยอะเลยอ้าวไปต่อครับ เฮ้ย อือหือ ขอหมัดขอหมัดขอหมัด ว่ายังไงล่ะน้องชาย เฮ้ยทุกคนพี่จะเหมาเหรอ <gasps> พี่เหมาเซิร์ฟไทยก็พอละอย่าให้พี่เหมาเซิร์ฟเวียดนามเลยน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเหมาครับผมทุกคน เฮ้ยไม่เป็นไร เหมาก็เท่ทำไมเออนี่หมัด assassin อ้าวเพชรพี่เหลือสี่ร้อยเพชร <laughs> ช้อปปิ้งเพิ่มมาหน่อยครับผมทุกคนให้ตายเถอะ ปะโถเอ้ยหมดตัวเลยอ๋อ อดเลยครับผมพี่เพิ่มคิดว่าพี่เพิ่มจะเอาพวกชุดซะหน่อยนะ แต่เท่าที่ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นดิมีอะไรอีกนะครับ อันนี้คืออะไรลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูดิ โอ้โหเฮ้ยมอไซค์คอบบ้าครับผม ให้ตายเถอะมีไอบอลด้วย แล้วก็รองเท้าแตะ เอ้า ซื้อหมดนี่สองร้อยเพชรเองเหรอ นี่อย่างวะ แล้วตรงนี้คืออะไรวะเอาไว้หมุน หมุนคืออะไรอ๋อเปลี่ยนของเหรอ โอ้โหโคตรดี กิจกรรมนี้โคตรดี ดีเพิ่มจะซื้อเป็นเซตนี้แล้วกันครับผมทุกคนเป็นมอไซค์คอบบ้านะครับผมแล้วก็รถคันนี้แล้วก็รองเท้าแตะนะครับ สามอย่างสองร้อยเพชรเฮ้ย คุ้มจัด ซื้อไปเลยน้องนี่ มอไซค์คอบบ้าเนี่ยที่เซิร์ฟไทยก็ เจ็ดพัน เพชรแล้วนะ โอ้โหเซิร์ฟเวียดนามมาขายแบบนี้ครับผมสุดจัด เกมของทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับน้องๆหลังจากที่ได้ดูแล้วเนี่ยคิดว่ามันคุ้มไหม ถ้าน้องคิดว่ามันคุ้มไม่คุ้มยังไงก็คอมเมนต์บอกเพิ่มไว้ด้านล่างนะครับผม ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ฉุกกำปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์ไว้รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้จากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าชอบกันครับ